จะดีแค่ไหนครับ ถ้าคุณตื่นขึ้นมาทุกวันโดยพร้อมเผชิญ และก้าวข้ามความกลัวที่อยู่ในหัว พร้อมทำลายกำแพงที่ชื่อว่าความกังวล ที่ขวางกั้นความฝันของคุณ ถ้าคุณพร้อมที่จะปลดล็อกศักยภาพสูงสุด และใช้ชีวิตที่กล้าหาญแบบที่ใฝ่ฝัน วันนี้ผมมีกุญแจดอกนั้นมาให้คุณครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผมอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง เรื่องที่เปรียบเสมือนโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น ที่ร้อยรัดศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของเราเอาไว้ นั่นก็คือ ความกลัวครับ ลองจินตนาการถึงภาพชีวิตที่คุณปรารถนาดูสิครับ ชีวิตที่คุณกล้าที่จะก้าวออกจากเงาเดิมๆ กล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่ใจเรียกร้อง กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายทุกรูปแบบ โดยไม่มีกำแพงที่ชื่อว่าความกลัวมาปิดกั้น คุณอยากมีชีวิตแบบนั้นไหมครับ ถ้าคำตอบของคุณคือ ใช่ วันนี้แหละครับที่เราจะมาเจาะลึกถึงแก่นของความกลัว แล้วติดอาวุธให้คุณด้วยเครื่องมือทรงพลัง ที่จะพาคุณไปสู่ชีวิตที่กล้าหาญและเติมเต็มยิ่งกว่าที่เคย เรามาเริ่มจากทำความเข้าใจกลไกของความกลัวกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเอาชนะข้าศึกได้ เราต้องรู้จักข้าศึกของเราอย่างละเอียดทุกซอกทุกมุมเสียก่อนจริงไหมครับ ความกลัวไม่ใช่แค่ความรู้สึกผวาชั่วคราว แต่มันคือระบบเตือนภัยขั้นสูง ที่ธรรมชาติสร้างมาให้เรา เพื่อการอยู่รอดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ลองย้อนกลับไปในอดีตการ เมื่อบรรพบุรุษของเราต้องเผชิญหน้ากับเสือเขี้ยวดาบที่ดุร้าย หรือฟ้าผ่า สายฟ้าฟาด ความกลัวนี่แหละครับ ที่กระตุ้นให้ร่างกายเตรียมพร้อมสู้ เพื่อปกป้องตัวเอง หรือหนีเพื่อเอาชีวิตรอด นี่คือโปรแกรมที่ฝังลึกอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเรามานับล้านปี แต่ในยุคปัจจุบันนี้ ภัยคุกคามที่เราเผชิญหน้าได้เปลี่ยนรูปแบบไปมากครับ เราไม่ได้กลัวแค่สัตว์ป่าอีกแล้ว แต่เรากลัวอะไรที่นามธรรมกว่านั้น เรากลัวความล้มเหลวในการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ กลัวคำวิจารณ์จากคนรอบข้าง กลัวการถูกปฏิเสธเมื่อสารภาพรัก กลัวการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึงในชีวิต หรือแม้กระทั่งกลัวว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับเรา และที่เจ็บปวดที่สุดคือ เรามักจะกลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นโดยซ้ำไปครับ ในสมองของเรามีส่วนเล็กๆ ที่มีรูปร่างคล้ายเม็ดอัลมอนด์ที่เรียกว่า Amygdala ครับ มันเปรียบเสมือนศูนย์บัญชาการ หรือหน่วยประมวลผลความกลัวของเราเลยก็ว่าได้ เมื่อใดก็ตามที่ Amygdala ตรวจจับได้ถึงภัยคุกคาม ไม่ว่าจะจริงหรือจินตนาการ มันจะส่งสัญญาณฉุกเฉินไปทั่วร่างกาย สั่งให้หลั่งฮอร์โมนความเครียดอย่างโคอร์ติซอลและอะดรีนาลีนออกมาอย่างรวดเร็ว นี่คือเหตุผลที่คุณรู้สึกใจเต้นแรง หายใจถี่ เหงื่อออก มือเท้าเย็น หรือรู้สึกชาไปทั้งตัว เมื่อคุณต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่คุณกลัว แต่ปัญหาใหญ่คือ Amygdala ของเรามันฉลาด แต่ก็ซื่อบื้อในเวลาเดียวกันครับ มันแยกแยะไม่ค่อยออกระหว่างภัยคุกคามที่อันตรายถึงชีวิตจริง ๆ เช่นกำลังจะถูกรถชน กับสถานการณ์ที่แค่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ หรือไม่คุ้นเคย เช่น การต้องขึ้นไปนำเสนอโปรเจกต์สำคัญ การต้องเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนทางการเงิน หรือแม้กระทั่งการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อน สมองของเราตีความสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นอันตรายที่ต้องหลีกหนี ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือประตูแห่งโอกาสที่จะนำพาไปสู่การเติบโต และสิ่งที่ดีกว่าต่างหากครับ การทำความเข้าใจการทำงานของ Amygdala นี้จะช่วยให้เรามีสติ และสามารถบอกตัวเองได้ว่า นี่ไม่ใช่ภัยคุกคามจริง ๆ แค่สมองกำลังทำงานเกินหน้าที่เท่านั้น เมื่อเราเข้าใจอย่างดีแล้วว่าความกลัวมันทำงานอย่างไรในร่างกายและจิตใจของเรา ทีนี้เราก็มีอำนาจแล้วล่ะครับ ว่าจะปล่อยให้มันควบคุมเรา หรือเราจะควบคุมมัน ผมได้รวบรวมเครื่องมือที่ได้รับการพิสูจน์ทางจิตวิทยา และจากประสบการณ์จริงของคนที่ประสบความสำเร็จมากมาย มาให้คุณนำไปใช้ได้ทันที เพื่อปลดล็อกตัวเองจากกรงแข็งของความกลัว และก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองไปให้ได้ เครื่องมือแรกที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อคือ การเผชิญหน้ากับความกลัวแบบค่อยเป็นค่อยไป หรือ Exposure Therapy คุณไม่จำเป็นต้องกระโดดลงไปในกองไฟทันที เพื่อพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น เริ่มต้นจากก้าวเล็ก ๆ ที่คุณรู้สึกว่าพอไหว ก่อนครับ ถ้าคุณกลัวการพูดในที่สาธารณะมาก ๆ ลองเริ่มจากการฝึกพูดหน้ากระจก หรืออัดคลิปตัวเองพูดดูก่อน จากนั้นค่อยขยับไปพูดกับเพื่อนสนิท หรือสมาชิกในครอบครัวเพียงคนเดียว แล้วค่อยๆ เพิ่มจำนวนคนขึ้นเป็นกลุ่มเล็กๆ สัก สองถึงสาม คน การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณเปิดประมวลผลความกลัว ให้เกิดการเรียนรู้และปรับตัวได้ สิ่งที่เคยคิดว่าน่ากลัวก็จะไม่กระตุ้นให้เกิดอาการของความกลัวมากขึ้นทันทีทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย และมั่นใจมากขึ้นในแต่ละครั้งที่เผชิญหน้ากับมัน เครื่องมือถัดมาที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การปรับกรอบความคิดหรือ reframing แทนที่จะมองความกลัวเป็นอุปสรรคที่ขวางหน้า ลองเปลี่ยนมุมมองเสียใหม่ มองว่ามันคือสัญญาณครับ สัญญาณว่าคุณกำลังจะก้าวออกจาก comfort zone สัญญาณว่าคุณกำลังจะเติบโต สัญญาณว่าคุณกำลังจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ที่คนทั่วไปไม่กล้าทำ ลองเปลี่ยนคำพูดในหัวของคุณจาก ฉันกลัวที่จะล้มเหลว ให้เป็น นี่คือโอกาสทองที่ฉันจะได้เรียนรู้และเติบโต หรือ ฉันตื่นเต้นที่จะได้ลองทำสิ่งใหม่ ๆ ที่ท้าทายความสามารถ คำพูดที่คุณเลือกใช้ในการสื่อสารกับตัวเอง มีพลังมหาศาลในการกำหนดความคิดและอารมณ์ของคุณครับ ฝึกที่จะเลือกใช้คำพูดที่สร้างพลังบวกให้กับตัวเองอยู่เสมอ ต่อมาคือหลักการที่เรียบง่ายแต่ทรงอานุภาพนั่นคือ การลงมือทำทันทีหรือ Bias for Action ครับ ความกลัวมักจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และบิดเบือนความเป็นจริง เมื่อเรามัวแต่ผัดวันประกันพรุ่ง หรือคิดวิเคราะห์มากเกินไปครับ ยิ่งคุณปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความคิดและความกังวลนานเท่าไหร่ ความกลัวก็จะยิ่งขยายใหญ่ขึ้นจนดูเหมือนภูเขาที่ยากจะปีนข้าม ทางที่ดีที่สุดคือ ลงมือทำในสิ่งที่คุณกลัวทันที ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะความพร้อมที่สมบูรณ์แบบนั้นไม่มีอยู่จริงครับ แค่เริ่มต้นก้าวแรกอย่างกล้าหาญ ไม่ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม แล้วเส้นทางข้างหน้าจะค่อยๆ ปรากฏให้เห็น เมื่อคุณเดินไปข้างหน้า การลงมือทำจะช่วยให้คุณสร้างโมเมนตัมเล็กๆ และเมื่อคุณเห็นผลลัพธ์ ไม่ว่าเล็กน้อยแค่ไหน จากการกระทำของคุณ ความกลัวจะค่อยๆ ลดลง และถูกแทนที่ด้วยความมั่นใจในศักยภาพของตัวเองครับ และเครื่องมือสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด คือการพัฒนาความยืดหยุ่นทางจิตใจ หรือ Resilience ชีวิตนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่เราฝัน คุณจะต้องเจอกับความท้าทาย ความผิดหวัง และความล้มเหลวอย่างแน่นอน ไม่ว่าเก่งแค่ไหนก็ตามครับ แต่คนที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง ไม่ใช่คนที่ไม่มีวันล้มเหลว แต่เป็นคนที่ล้มแล้วลุกขึ้นมาได้เร็วที่สุดต่างหากครับ การพัฒนาความยืดหยุ่น คือการที่คุณมีความสามารถในการปรับตัว ฟื้นตัว และแม้กระทั่งเติบโตขึ้นจากสถานการณ์ที่ยากลำบาก มันคือการที่คุณเชื่อมั่นในตัวเองอย่างลึกซึ้งว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณก็สามารถรับมือกับมันได้ คุณมีทรัพยากรภายในที่แข็งแกร่งพอที่จะผ่านพ้นวิกฤตไปได้ และคุณจะเรียนรู้จากมันเพื่อก้าวไปข้างหน้าอย่างแข็งแกร่งกว่าเดิมเสมอ เพื่อนๆทุกคนครับ ความกลัวเป็นเพียงภาพลวงตาที่ฉายอยู่ในจิตใจของเราครับ มันเป็นแค่ความรู้สึกชั่วคราวที่มีอำนาจเหนือคุณ ก็ต่อเมื่อคุณอนุญาตให้มันมีเท่านั้น มันไม่ได้กำหนดชะตาชีวิตของคุณ แต่สิ่งที่จะกำหนดชะตาชีวิตของคุณ คือการตัดสินใจของคุณเองครับ การตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับมัน การตัดสินใจที่จะก้าวข้ามมันไปอย่างกล้าหาญ อยากให้ทุกคนตระหนักอย่างลึกซึ้งว่า ชีวิตนี้เป็นของคุณคนเดียวครับ คุณมีสิทธิ์อย่างเต็มที่ที่จะเลือกใช้ชีวิตในแบบที่คุณใฝ่ฝัน อย่าปล่อยให้ความกลัวมาเป็นกรงแข็งที่มองไม่เห็น ที่กักขังศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของคุณไว้ อย่าปล่อยให้ความกลัวมาเป็นเสียงกระซิบอันน่ารังเกียจที่บอกว่า คุณทำไม่ได้หรอก หรือคุณไม่ดีพอ จงเป็นอิสระจากพันธนาการของความกลัว จงกล้าที่จะฝันให้ใหญ่ กล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ กล้าที่จะเป็นในสิ่งที่คุณอยากเป็นมาตลอด อย่ารอให้ความกลัวหายไปก่อนแล้วค่อยลงมือทำ แต่จงลงมือทำทั้งที่ยังกลัวนั่นแหละครับ แล้วคุณจะค้นพบว่าเมื่อคุณก้าวผ่านความกลัวไปได้ ไม่เพียงแต่คุณจะพิชิตมันได้เท่านั้น แต่โลกทั้งใบจะเปิดกว้างสำหรับคุณ และคุณจะได้ใช้ชีวิตอย่างสมศักดิ์ศรีของมนุษย์ผู้กล้าหาญอย่างแท้จริงครับจำไว้เสมอครับว่า คุณมีพลังอยู่ในตัวมากกว่าที่คุณคิดมากมายนะครับ และคุณคู่ควรกับชีวิตที่ก้าวข้ามความกลัว ชีวิตที่เต็มไปด้วยความกล้าและโอกาสอันไร้ขีดจำกัดครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังทุกท่านนะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ